สวัสดีครับ ผมนายกนกไผท กาวี ห้อง 335 เลขที่ 23 ครับ วันนี้เราจะมาทำการศึกษาโครงสร้างของดอกทองอุไรกันนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ครับ โดยดอกทองอุไรนะครับ จะเป็น ลักษณะดอกจะเป็นดอกช่อนะครับ ครับ ต่อมาก็คือตัวดอกนะครับ เราจะ เริ่มด้วยกลีบดอกนะครับ หรือ petal กลีบดอกจะมีอยู่ 2 ส่วนประกอบนะครับ นั่นก็คือ แฉกกลีบดอกครับ หรือว่า corolla lobe จะมีทั้งหมด 5 กลีบนะครับ และหลอดกลีบดอกครับ หรือ corolla tube ครับ ต่อไปคือกลีบเลี้ยงครับ sepal เป็นกลีบเลี้ยงรูปถ้วยนะครับ หรือ synsepalous ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฐานรองดอกครับ หรือ receptacle ครับ ในส่วนต่อไปนะครับน่าจะเป็นก้านดอกย่อยครับ หรือว่า pedicel ครับ และในลำดับต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการผ่าดอกทองอุไรนะครับ ครับและหลังจากการที่เราผ่าออกมาแล้วนะครับ เราจะได้เห็น ว่าด้านในจะมี เกสรเพศผู้อยู่ 4 ก้านนะครับ และเกสรเพศเมียอีก 1 ก้านครับ และนี่คือภาพของดอกทองอุไรที่ผ่าออกมา เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับต่อมาก็คือเกสรเพศผู้นะครับ โดยจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ก้านครับ โดยอันแรกนะครับจะเป็นก้านชูอับเรณูนะครับ หรือว่า filament นะครับ ต่อมาก็คืออับละอองเรณูครับ หรือ anther ครับ ครับในลำดับต่อมาครับนั่นคือเกสรเพศเมียนะครับ หรือว่า carpel นะครับ จะมีทั้งหมด 1 ก้านครับ จะมีส่วนประกอบคือรังไข่หรือว่า ovary ครับ ต่อไปคือ ก้านชูเกสรเพศเมียครับ หรือว่า style ครับ และสุดท้ายนะครับก็คือ ยอดเกสรเพศเมียครับ หรือว่า stigma ครับ ครับและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณครูวิชัยลิขิตพรรักษ์ที่ให้ความรู้และเป็นที่ปรึกษาของการ สำรวจครั้งนี้นะครับ ขอบคุณครับ